อันนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยโชบุ อันนี้นะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยประมาณได้ประมาณสักสิบห้าวันละ นะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มนะครับ แต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ วันนี้ก็ มาดูละสิบห้าวัน นะครับ ดูข้างล่างครับ อันนี้นะครับ น่าจะเป็นช่อดอกแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยโชบุแล้วก็รดน้ำ นะครับ ปุ๋ยโชบุอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับ อันนี้ก็เราดูอีกว่าจะ ออกช่อออกอะไรเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็นี่ขนุนนะครับ ขนุนนี่ปลูกมานานมากแล้วครับ ปลูกมานานมากละ อยู่สวนหลังบ้าน นะครับ ก็จะเป็น ไม่รู้ว่าเป็นขนุนอะไรนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยพร้อมกับมะม่วงนะครับ สิบห้าวัน แล้วมาดูครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบ เขียวเขียวแต่ว่าไม่มีการแตก ยอดแตกอะไรเลยนะครับ แต่ตอนนี้ดูนะครับ ดูกิ่งเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมียอด เนี่ยครับ เริ่มแตกยอดแตกอะไรเข้ามานะครับ อันนี้ เยอะครับ แตกยอดเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ ก็เหมือนกัน ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยโชบุเข้าไป แล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็พรวนดิน พรวนดินใส่ปุ๋ยมันนะครับ รอดูว่า จะมีลูกตอนไหนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีลูกแล้วก็ รีวิวอีกนะครับ อันนี้ก็ไม่มีไม่มีลูกนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าปุ๋ยโชบุ จะทำให้มันมีลูกอีกหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าต้นกล้วยหลังบ้านก็มีแล้วนะครับ ปกติไม่มี นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ต้นกล้วยนะครับ กล้วยที่อยู่หลังบ้านมานานมากแล้วครับ ไม่เคยออก เครือไม่เคยออกปลีให้เราเลยนะครับ แต่พอใส่ปุ๋ยโชบุเข้าไปก็เนี่ยครับ ครั้งแรกที่ผมซื้อมานะครับ กระสอบหนึ่งผมก็ใส่ต้นนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ มีลูกแล้วครับ ทีแรกก็ว่าจะตัดละ ตอนนี้ก็มีลูกมี